สำหรับเครื่องซักผ้าโตชิบานะครับ อาการขึ้น E61 นะครับ อาการขึ้น E61 นะครับ มันฟ้องว่าบอร์ดล็อกนะครับ บอร์ดล็อกตรงนี้ครับ มันจะมีสาเหตุมาจาก หนึ่งมีอุปกรณ์เสีย หรือว่าขณะที่ทำงานอยู่นะครับ มีไฟตกนะครับ ไฟดับนะครับทำให้อุปกรณ์ล็อกนะครับ บอร์ดล็อก มันเลยขึ้น E61 ครับ เพราะฉะนั้นให้เรารีเซ็ตนะครับรีเซ็ตให้กดปุ่ม1นะครับ ปุ่ม 4 ปุ่ม 6 ค้างไว้พร้อมกันเลยนะครับ จากนั้นมาแล้วมากด power <coughs> จนได้ยินเสียงดังทิดๆนะครับ จากนั้นเราก็มาปิดเครื่องเสร็จแล้วก็มาเปิดต่อแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้ามีอุปกรณ์ร่วมตัวใดตัวหนึ่งเสีย เช่น เดนน้ำนะครับ มอเตอร์เดนน้ำนะครับแล้วก็มอเตอร์ซัก หรือว่าเซ็นเซอร์มอเตอร์เสีย มันจะกดรีเซ็ตไม่หายนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าการขึ้น E61 ครับ ให้ไปรีเซ็ตอย่างที่ว่าครับปุ่ม1ปุ่ม 4 ปุ่ม 6 ไล่มาทางซ้ายมาทางจากซ้ายมาเลยครับ อันไหนเป็นปุ่ม1ครับ อันไหนเป็นปุ่ม 4 อันไหนเป็นปุ่ม 6 กดตรงนั้นเลยครับ <coughs> ถ้าไม่หายให้ไปเช็คดูที่เดนน้ำมอเตอร์ แล้วก็เซ็นเซอร์มอเตอร์นะครับ <coughs> สำหรับ E61 เครื่องซักผ้าโตชิบานะครับ